สบายดี มื้อนี้ข้อยจะมาแนะนำวิธีการในการ sync เสียงให้ตรงเป๊ะ โดยเฉพาะแม่นเสียงที่เราถ่ายจาก เอ็ม วี เพลง ก็คือเราไป Cover เพลงจั่งซี้ แล้วก็เอาเสียงที่อยู่ในไฟล์คอมพิวเตอร์มาต่อกันเพื่อให้มันตรงกันกับปาก โดยปกติวิธีการแบบนี้ทั่วๆไปเขาจะเอาเสียงมาแล้วค่อยจูนค่อยอ่ายับให้มันเท่าๆกัน ซึ่งอาจจะมีโอกาสหลายที่จะเฮ็ดให้เสียงของเรากับปากนั้นบ่ตรงกัน ดังนั้นมื้อนี้จะมาแนะนำวิธีการในการ sync เสียงให้ตรงกับปากแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ที่สำคัญอยู่ด้านหลังของเราแม่นเราอ่าจะใส่ background เป็นจอโทรภาพ เราบ่ได้ออกไปนอกสถานที่เนาะ อยู่เรือนก็ถ่าย เอ็ม วี เพลงแบบใส่เบื้องหลังเป็นรูปภาพ ซึ่งโทรภาพที่เราใส่ในเทื่อนี้แม่น SEESOUK The Frame มีความละเอียดถึง โฟร์ เค และก็ใช้เทคโนโลยี คิว แอล อี ดี ของ Samsung ซึ่งเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงของ Samsung ให้มีสีและก็ให้ภาพที่คมชัดสมจริง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเบื้องหลังว่าเราเฮ็ดแนวใด แล้วจึงค่อยไปเบิ่งเรื่องของการ sync เสียง
ปกปักถิ่นฐาน
วิธีการ sync เสียงแม่นง่ายๆเนาะ ให้เราเอาส่วนของ footage ที่เรามีอยู่มาวางเป็นแถวๆกันก่อน ก็คือตัวนี้ก็วางลง ตัวนี้ก็วางลง วางลงเลยเนาะ นี่ก็วางลง โอเค หมายถึงว่าวิดีโอที่เราถ่ายมามีอยู่ทั้งหมด สี่ วิดีโอ หลังจากที่เราเอามาเรียนทั้งหมด สี่ วิดีโอเรียบร้อย เราก็เอาส่วนของเสียงที่อ่าเป็นเสียงเพลงที่เราอัดอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเข้ามา ก็คือตัวนี้เนาะ ผงสาลีตัวนี้ มันเสียง เสียงที่เป็นอ่าเสียงดนตรีของเราตัวนี้
ได้มาถึงถิ่น
โอเค อันนี้คือเสียงอ่าเพลงที่เราอัดไว้แล้ว ก็คือแท็บเสียงตัวนี้ ในส่วนของการ sync หลังจากที่เราเอา footage แล้วก็เสียงเพลงของเรามาปงไว้นี่แล้ว มาวางไว้นี่แล้ว ให้เรากวมทั้งหมด คลิกขวา แล้วก็เข้าคำว่า sync ตัวนี้ ซึ่งเป็นคำสั่งที่หลายคนอาจจะอ่าเห็นแต่บ่ฮู้ว่าจะใช้แนวใด หลังจากเข้ามาเรียบร้อย เรามาเลือกส่วนของ Audio ตัวนี้ แล้วก็เลือกตัวนี้เป็นหนึ่ง แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นรอท่ามัน โปรแกรมมันก็สิประมวลเอาทุกอย่างมาเรียงกันให้ชื่อตรงกันเป๊ะ สำหรับวิธีการแบบนี้เราสามารถเอาไป sync เสียง อ่าในรายการที่สัมภาษณ์ก็ได้ อย่างเช่นมีกล้องสองหน่วย แล้วก็มีกล้องหน่วยหนึ่งนี่ที่ได้ใช้เสียงหลักก็เราสามารถ sync กันแล้วก็ปิดเสียงกล้องหน่วยหนึ่งแล้วก็ใช้เสียงหลักตัวนั้นได้ โอเค หลังจาก sync เรียบร้อย ทุกอย่างมันก็สิตรงแบบนี้ ส่วนนี้ก็ส่วนเกินออกมา และในส่วนต่อไปแม่นเราก็ปิดเสียงพวกอ่า track C track ตัวนี้ ปิดโดยการอ่าติ๊กใส่นี่เลือกปะไว้แต่เสียงของเราบ่อนนี้ แล้วเราก็ลองเปิดเบิ่งลองปิดตาเบิ่งเนาะบัดนี้ อ่ะก็สิประมาณนี้เนาะวิธีการ sync แบบง่ายๆบ่ได้มีเทคนิคบ่ได้มีขั้นตอนหยังที่ยุ่งยากเผื่อหลายๆคนอาจจะเรียนกาย อันนี้คือทั้งหมดที่เราเอามาแบ่งปันในมื้อนี้ หวังว่าจะเกิดประโยชน์ ฝากทุกคนติดตามในวิดีโอตอนต่อไป ทุกการติดตามและการแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญหลายสำหรับข้อย ถ้าเจ้าคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์แหน่เด้อ